ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางเข้าสู่อเมริกาเพื่อทำตามความฝันสุดท้ายของพ่อที่เสียชีวิตไป แต่กลับถูกตมที่สนามบินไม่ให้เข้าอเมริกา เพราะว่าประเทศที่จากมาเกิดการรัฐประหารและสงครามขึ้นทำให้เขานั้นติดและใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินนานนับปี เรื่องราวของเขาจะปวดหัวและน่าประทับใจแค่ไหนมารับชมสปอยกันได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติดจอคอหนัง สปอยหนังจนคุณต้องติดจอ วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า The Terminal คนไร้แผ่นดิน ก่อนที่เราจะมารับชมกัน รบกวนถอดสมองทิ้งไป หรือถ้าใครไม่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เนื่องจากหนังมันดีเกินไป เพราะฉะนั้นโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาติดจอกันเลยดีกว่า การปฏิบัติตามกฎตามหน้าที่เป็นเรื่องที่ดี แต่การโอนอ่อนตามกฎเกณฑ์กับมนุษย์ด้วยกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าเราทุกคนนั้นล้วนเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ อย่าลืมความจริงข้อนี้นะครับ เริ่มเรื่องครับก็เปิดมาที่สนามบินที่กำลังคัดคนเข้าเมืองนิวยอร์กในอเมริกา การตรวจเป็นไปอย่างเข้มข้น แล้วผู้คุมก็บอกให้ไปจับแก๊งทัวร์จีนที่ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่ว่าผู้คุมอ่ะบอกว่าเป็นแก๊งท่องเที่ยวอะไรไม่มีกล้องถ่ายรูป มีโอกาสเป็นคนลักลอบเข้าเมืองสูง เรียบร้อยครับ แก๊งจีนโดนไล่จับ และไอ้ผู้คุมคนนี้ก็ชื่อว่าดิกสันกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการตมสนามบิน เพราะว่ามันมีประสบการณ์เยอะมาก รวมถึงผอ.คนเก่าก็กำลังเกษียณด้วยนะครับ แล้วก็ได้เจอกับพระเอกของเราที่ชื่อว่าวิกเตอร์นาวอสกี้หรือว่าไอ้วิกเตอร์ อยู่ดีๆ พาสปอร์ตของวิกเตอร์มันก็ไม่ผ่านครับ และเจ้าหน้าที่อ้วนๆคนนี้ก็ชื่อว่าบักอ้วน บักอ้วนก็พามาที่ออฟฟิศเพื่อตรวจเอกสาร แต่วิกเตอร์ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ แล้วก็อ่านตามบทที่เขียนมาว่าเรียกแท็กซี่ไปบาร์อะไรก็ไม่รู้ พูดกันไม่รู้เรื่องครับ จนโดนยึดเอกสารแล้วก็ต้องเรียกดิกสันมาคุย พอดิกสันมาคุยก็สรุปได้ความว่าวิกเตอร์มาจากประเทศคราโคเชีย ตอนนี้กำลังเกิดการปฏิวัติ ทหารจะโค่นล้มรัฐบาล ไอ้ทหารเลว จึงส่งผลทำให้คนที่คราโคเชียไม่ได้การยอมรับวีซ่าจากทั่วโลก คนออกนอกประเทศก็ไม่ได้ เข้าประเทศไหนก็ไม่ได้ จนกว่าจะสรุปสงครามได้ว่าใครเป็นฝ่ายชนะ เศร้าเลยครับงานนี้น่าสงสารเขานะครับ เข้าอเมริกาก็ไม่ได้ กลับบ้านก็ไม่ได้ เหมือนเป็นคนไม่มีตัวตน แต่ว่าดิกสันก็บอกว่าคุณเข้าอเมริกาไม่ได้ และผมก็ไม่มีสิทธิ์จับคุณ และทำให้มีช่องโหว่อยู่พอดีทำให้วิกเตอร์สามารถรออยู่ที่อาคารผู้โดยสารสำหรับเปลี่ยนเครื่องไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน บักอ้วนก็ให้คูปองอาหาร คูปองโทรศัพท์ แล้วก็เพจเจอร์ในการดำรงชีวิต ใครทันเพจเจอร์นี่ไม่เด็กแล้วนะครับ บอกเลย วิกเตอร์เหมือนจะฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะครับ แต่เหมือนว่าจะพอเข้าใจ และบักอ้วนก็จากไป พอวิกเตอร์มาเห็นข่าวประเทศตัวเอง คนถูกฆ่ามากมาย ก็เศร้าใหญ่เลยครับงานนี้น่าสงสารเขานะครับ มีคูปองจะเอามาใช้โทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็นครับ อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออก ถามใครก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ เศร้าเลยครับงานนี้ แล้วก็มานั่งพักจะเอาคูปองมากินข้าว แต่ว่าไปช่วยเด็กปิดกระเป๋าซะก่อน แรงเยอะไปหน่อยทำกระเป๋าเด็กพังด้วยนะครับ แล้วคูปองที่วางเอาไว้ก็ปลิวครับ ไปโดนภารโรงจับใส่ถังขยะด้วยครับอย่างซวย ขอคูปองอาหารคืนภารโรงก็ไม่ให้แม่งอย่างเลว เช้าวันถัดมาไอ้ดิกสันก็ได้ข่าวว่าหัวหน้าจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้อำนวยการ จากที่โดนดองอยู่ตำแหน่งนี้มาเป็นสิบสิบปี แต่ว่าก็ยังต้องทดลองงานดูผลงานก่อน ดีใจใหญ่เลยครับงานนี้ไอ้ดิกสัน พอกลับเข้ามาประชุมกับลูกน้องก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าเจอวิกเตอร์ใส่ชุดอาบน้ำเดินทั่วสนามบินเลย แล้ววิกเตอร์แม่งก็อาบน้ำสระผมในห้องน้ำสนามบินอย่างโหดเลยครับ ใจอย่างได้แต่งตัวเสร็จก็ไปทำเรื่องขอเข้าเมืองวีซ่ากับแม่สาวคนนี้ที่ชื่อว่าเดโลเลส แต่ว่าวิกเตอร์ไม่มีวีซ่าและพาสปอร์ตก็ถูกยึดอยู่ โดนปฏิเสธเลยครับงานนี้ ดิกสันก็งงใหญ่เลยครับว่าทำไมวิกเตอร์ยังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ทำไมไม่หนีเข้าเมือง ถ้ายังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ก็จะนานแทบไม่มีกำหนดเลย ถ้าสร้างเรื่องขึ้นมาดิกสันก็ซวยแน่ๆ จนดิกสันจะกำจัดวิกเตอร์โดยการไปหลอกล่อว่าตอนเที่ยงวันนี้จะไม่มีรปภเฝ้าประตู ห้า นาที เหมือนหลอกให้วิกเตอร์หลบหนีเข้าเมือง แล้วถ้าวิกเตอร์หลบหนีเข้าเมืองไปก็จะเป็นคนผิดกฎหมายครับ แล้วก็จะแจ้งตำรวจให้มาจับวิกเตอร์ ไอ้ดิกสันแม่งโคตรเหลี่ยม เลวชิบหายเลยครับไอ้ดิกสัน แต่สุดท้ายครับ เหมือนวิกเตอร์จะไม่ค่อยกล้าครับ และรู้ว่าตัวเองกำลังถูกจับตามอง รู้ว่าตัวเองกำลังทำผิด แล้วก็บอกว่าผมรอได้ ขำกันใหญ่เลยครับงานนี้แผนการหลอกล้มเหลว แล้วก็พบรักกับนางเอกที่ชื่อว่าเอมิเลีย เดินมาสะดุดล้มครับ รองเท้าส้นเท้าหัก วิกเตอร์ก็ช่วยพยุงแล้วก็บอกทาง แนะนำร้านรองเท้าครับ สุดท้ายเธอมีผู้ชายมารอรับแล้วครับ แห้วเลยครับงานนี้ น่าสงสารเขานะครับ ตอนนี้วิกเตอร์มองไปที่ร้านอาหารแบบหิวโหย เพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว เหลือบไปเห็นคนเอารถเข็นมาคืนและได้เงินจากตู้หยอดเหรียญครับ คืนรถหนึ่งคันได้เงินคืน ยี่สิบห้า เซนต์ หรือว่าประมาณเกือบสิบบาท เรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่ในตม.ก็ยิ้มใหญ่เลยครับ เพราะว่าเห็นวิกเตอร์รู้วิธีหาเงินกินข้าวได้แล้ว ได้เบอร์เกอร์มาซัดครับ เก็บรถเก็บรถ แล้วก็ได้เบอร์เกอร์ชุดใหญ่มาซัดครับ อย่างแจ่มเลยครับงานนี้แล้วดิกสันเห็นวิกเตอร์หาเงินได้ แม่งก็จ้างพนักงานเก็บรถมาเพื่อขัดขวางวิกเตอร์ แม่งเลวชิบหายดิกสัน พอมาเห็นข่าวประเทศตัวเองอีกรอบในทีวี ก็อ่านและฟังภาษาอังกฤษไม่ออกครับ คุณผู้ชมคิดว่าไอ้วิกเตอร์จะทำยังไง ไอ้วิกเตอร์ก็ไปร้านหนังสือครับ และเอาหนังสือที่มีเวอร์ชั่นประเทศตัวเองกับประเทศอังกฤษมาเทียบคำศัพท์กัน แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษครับในตอนกลางคืน แม่งโคตรเจ๋ง แล้วในทุกๆวันวิกเตอร์ก็ไปทำเรื่องขอผ่านเข้าเมืองกับเดโลเลส ทั้งๆที่ไม่ผ่านอยู่แล้ว มาทุกวันมาทุกวันแล้วก็เล่นมุกจนเดโลเลสหัวเราะ ไอ้หนุ่มคนนี้ชื่อครูดครับ ผ่านมาเห็นก็งงใหญ่ เพราะว่าไอ้ครูดแอบชอบเดโลเลสมาตั้งนานแล้ว เลยมาติดต่อให้วิกเตอร์เป็นพ่อสื่อช่วยจีบเดโลเลสให้หน่อย แลกกับการมีอาหารสุดแสนอร่อยทุกมื้อ ทีนี้วิกเตอร์ก็ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีอย่างราชาเลยครับ แลกกับการเป็นพ่อสื่อให้ครูด ไอ้ครูดก็ดีใจใหญ่เลยครับงานนี้ ได้ข้อมูลว่าสาวชอบดูหนังเรื่องอะไร ชอบเที่ยวที่ไหนชอบคนแบบไหนมีวันหนึ่งครับดิกสันก็เรียกวิกเตอร์เข้ามาคุยว่าจะสามารถทำเรื่องให้เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองและเข้าอเมริกาได้แต่ว่าวิกเตอร์ต้องมีความหวาดกลัวต่อประเทศตัวเองหรือสงครามแต่สุดท้ายครับวิกเตอร์ก็บอกว่ารักประเทศตัวเองมากไม่กลัวอะไรเลยดิกสันก็ทำเรื่องต่อให้ไม่ได้ครับใสซื่อสุดๆเลยครับวิกเตอร์ตกเย็นวิกเตอร์ก็เจอเอมิเลียทะเลาะกับแฟนครับแล้วเราก็จะรู้ในฉากนี้ว่าเอมิเลียเป็นเมียน้อยเขาแล้วเขาไม่ได้สนใจแล้วและเอมิเลียก็มานั่งปรับทุกข์กับวิกเตอร์ครับชวนวิกเตอร์ไปกินข้าวแต่ว่าวิกเตอร์ออกไปไม่ได้ครับแล้วก็บอกว่าเครื่อง delay อดแอมเลยครับงานนี้แล้วก็ไปถามเด็กเสิร์ฟที่ชื่อนาเดียว่าถ้าจะพาสาวไปเลี้ยงอาหารอิตาเลียนต้องใช้เงินเท่าไหร่นาเดียก็บอกว่าสี่สิบดอลลาร์หรือว่าพันกว่าบาทแต่ว่าวิกเตอร์ไม่มีตังค์ครับเลยไปไล่หาสมัครงานตามร้านค้าต่างๆแต่ว่าไม่มีใครรับเข้าทำงานเลยครับน่าสงสารวิกเตอร์เขานะครับเดินมาเรื่อยๆก็เจอตึกร้างที่กำลังอยู่ในการก่อสร้างวิกเตอร์ว่างจัดก็เลย renovate แม่งทั้งคืนเลยจากห้องโง่ๆก็กลายเป็นห้องรังสรรค์อย่างสวยพอเช้ามาเหล่าผู้รับเหมาก็เข้ามาตกใจกันใหญ่เลยครับงานนี้ไม่รู้ว่าวิกเตอร์คือใครสุดท้ายครับวิกเตอร์ทำฝีมืออย่างยอดเยี่ยมงานเข้ามุมอย่างละเอียดจนช่างรับวิกเตอร์เข้าทำงานเริ่มงานได้เลยได้เงินชั่วโมงละสิบเก้าเหรียญหรือว่าชั่วโมงละหกร้อยกว่าบาทอย่างจ้าวเลยครับเงินอย่างดีแล้วก็ไปเล่นไพ่กับแก๊งพ่อบ้านและก็คูสครับจนได้รางวัลของที่ผู้โดยสารลืมมาเป็นปลาตัวเบอร์เริ่มพอดิกสันแม่งรู้ว่าค่าแรงช่างของวิกเตอร์นั้นได้เงินเยอะกว่าค่าแรงของดิกสันแม่งก็หมั่นไส้ครับแล้วก็เรียกวิกเตอร์มาจับขังเลยครับและติดต่อไปยังหน่วยงานต่างๆแต่ว่าไม่มีใครรับวิกเตอร์เป็นเคสเลยและก็จับวิกเตอร์ขังอยู่ในห้องโง่ๆหลายวันครับไอ้ดิกสันแม่งโคตรเลวมีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าดิกสันก็มาตรวจงานเพื่อประเมินสนามบินระหว่างที่ดิกสันกำลังจับพ่อค้ายาโชนาอยู่ก็เกิดเรื่องครับมีคนคลั่งเพราะว่าโดนยึดยาสี่กระปุกที่ไม่มีทะเบียนเอกสารยาเพราะว่าจะนำยาไปรักษาพ่อแต่ว่าไม่มีใครคุยรู้เรื่องเพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของวิกเตอร์ดิกสันก็ไม่รู้จะทำยังไงครับไปตามดิกเตอร์มาเป็นล่ามแลกกับการให้เข้าประเทศพอวิกเตอร์มาคุยกับพ่อหนุ่มครับคุยรู้เรื่องก็สงบลงแต่พอพ่อหนุ่มรู้ว่าจะนำยาเข้าประเทศไม่ได้ก็ขอร้องครับและร้องไห้เพราะว่าต้องการนำยาไปรักษาพ่อแต่ว่าไม่มีเอกสารดิกสันก็ยืนยันว่าไม่สามารถนำเข้าได้จริงๆฉากนี้โคตรเศร้าเลยครับเพราะสถานการณ์ย่ำแย่วิกเตอร์ทนความโหดร้ายของกฎเกณฑ์ไม่ไหววิกเตอร์ก็บอกว่าเมื่อกี้ฟังผิดมันเป็นยารักษาแพะไม่ใช่ยารักษาพ่อเพราะว่าวิกเตอร์รู้ครับว่าถ้าเป็นยาสำหรับสัตว์ไม่ต้องมีเอกสารเลยโกหกครับและก็บอกให้หนุ่มอ่ะพูดว่ามันเป็นยาสำหรับแพะสุดท้ายครับก็ต้องคืนยาไปจนพ่อหนุ่มซึ้งใจและขอบคุณครับสุดท้ายครับโดนดิกสันกดหัวและด่าชอดๆครับอารมณ์ประมาณว่าเหมือนจะลองดีหรอ และก็ด่าวิกเตอร์อย่างไม่หยุดยั้งครับแต่ว่าผู้ประเมินงานยังยืนอยู่ด้วยครับน่าเสียเลยครับงานนี้และข่าวการเป็นฮีโร่ของวิกเตอร์ก็แพร่หลายจนโด่งดังไปทั่วสนามบินจนพนักงานทุกร้านก็ต่างยกย่องว่าวิกเตอร์น่ะเป็นฮีโร่เลยนะครับอย่างเท่เลยครับฉากนี้และดิกสันก็โดนหัวหน้าสอนครับว่าให้เรียนรู้การเป็นคนถ้าไม่รู้ว่าจะเรียนรู้ยังไงไปให้วิกเตอร์สอนก็ได้ดิกสันก็แค้นใหญ่เลยครับงานนี้พอวิกเตอร์จะเอาโมเดลปลามาให้เป็นของขวัญดิกสันก็ด่าว่านายอย่าหวังว่าจะเข้าในอเมริกาได้แม้แต่นิดเดียววิกเตอร์ก็แกล้งโง่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ออกจากห้องไปไอ้ดิกสันแม่งเลวชิบหายและเหล่าทีมงานก็มาช่วยกันสืบข้อมูลครับว่าเอมิเลียจะมาวันไหนและวิกเตอร์ก็เอาเงินที่เก็บได้ครับมาซื้อสูทเพื่อขอเอมิเลียไปดินเนอร์วิกเตอร์แม่งอย่างเท่เลยแล้ววิกเตอร์พอมานั่งคุยกับลุงพ่อบ้านเราก็จะรู้ในฉากนี้ครับว่าไอ้ลุงพ่อบ้านภารโรงอ่ะหนีคดีทำร้ายตำรวจจากอินเดียมาแล้วมาใช้ชีวิตเงียบๆในสนามบินนี้แล้วพอเวลาที่เอมิเลียจะมาถึงทีมงานก็วางแผนจังหวะครับให้เอมิเลียเดินตามแผนที่วางไว้แล้วมาสะดุดล้มลงบนตักวิกเตอร์พอดีทีมแม่งโคตรเจ๋งจนได้จังหวะชวนไปดินเนอร์ที่ริมสนามบินที่เหล่าทีมงานได้เตรียมเอาไว้ครับพอจะจีบกันเข้าด้ายเข้าเข็มเพจเจอร์เอมิเลียก็ดังครับแล้วก็ชวนกันโยนเพจเจอร์ทิ้งครับฮากันใหญ่เลยครับงานนี้ทานข้าวเสร็จก็แยกย้ายแล้วก็นัดกันในอีกสิบสามวันข้างหน้ามีจุ๊บกันก่อนจากด้วยนะครับเขินเลยครับงานนี้และมีวันหนึ่งครับวิกเตอร์ก็นำแหวนไปให้เดโลเลสและบอกว่ามีคนรออยู่ที่ร้านอาหารและพอไปถึงคนคนนั้นก็เป็นครูซครับทั้งคู่ก็ตกลงเป็นแฟนกันแต่งงานกันอย่างหวานซึ้งโดยมีพนักงานทั้งสนามบินเป็นสักขีพยานอย่างน่ารักเลยครับฉากนี้พอถึงเวลานัดของเอมิเลียที่จะมาถึงและนัดกับวิกเตอร์ไว้ไอ้ดิกสันก็ดักตัวเอมิเลียเอาไว้แล้วมาที่ห้องสอบสวนและสอบถามข้อมูลของวิกเตอร์จากเอมิเลียครับแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรและเราก็จะรู้ในฉากนี้ครับว่าไอ้ดิกสันน่ะเล่าความจริงทุกอย่างกับเอมิเลียจนหมดแล้วว่าวิกเตอร์ใช้ชีวิตในสนามบินนี้โดยไม่สามารถเข้าประเทศได้และติดสนามบินนี้มาอยู่เก้าเดือนแล้วเอมิเลียก็คิดว่าวิกเตอร์โกหกครับแต่ว่าวิกเตอร์ก็อธิบายทุกอย่างและพาเอมิเลียไปดูของขวัญที่ทำไว้ให้ภายในสิบสามวันที่รอเอมิเลียอยู่เป็นงานจิตรกรรมฝาผนังที่ตกแต่งไว้ให้เอมิเลียคนเดียวเหมือนเป็นบ่อน้ำพุครับอย่างโรแมนติกเลยครับฉากนี้และวิกเตอร์ก็เล่าความจริงทุกอย่างในฉากนี้ครับว่าพ่อของวิกเตอร์เป็นแฟนแจ๊สตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วและส่งจดหมายมาที่นิวยอร์กขอลายเซ็นวงแจ๊สที่ชื่นชอบมามากกว่าสี่สิบปีแล้วจนได้ลายเซ็นของนักดนตรีจนเกือบครบเหลือแค่คนเดียวที่เป็นมือแซกโซโฟนแต่ว่าพ่อดันมาเสียชีวิตก่อนและวิกเตอร์ก็ให้สัญญาสุดท้ายกับพ่อว่าจะมาที่นิวยอร์กตามหาลายเซ็นให้พ่อจนครบและนำใส่กระป๋องใบนี้ตอนแรกผมคิดว่าผมทำให้พ่อแต่ตอนนี้ผมคิดว่าพ่อทำให้ผมมากกว่าเพราะว่าทำให้ผมมาเจอคุณโรแมนติกสุดๆเลยครับฉากนี้เช้าวันถัดมาก็ได้ข่าวดีจากครูซว่า สงครามในประเทศของวิกเตอร์ได้จบลงแล้ว ทุกคนในสนามบินก็ร่วมกันสังสรรค์ใหญ่เลยครับงานนี้ยินดีสุดๆ และเอมิเลียก็มาพร้อมกับเอกสารใบรับรองออกวีซ่าฉุกเฉินให้วิกเตอร์หนึ่งวัน เพื่อให้วิกเตอร์ได้ทำตามความฝันได้แต่วิกเตอร์ก็ชวนเอมิเลียไปด้วยครับ และก็ต้องเศร้าในฉากนี้ครับว่าเธอได้กลับไปคืนดีกับแฟนหนุ่มเอาไว้ และได้นัดกันเอาไว้ด้วยครับ ฉากนี้โคตรเศร้า อกหักต่อหน้าต่อตาเลยครับวิกเตอร์ โดนเทอย่างไว น่าสงสารเขานะครับ พอเจ้าเอกสารมายื่นกับเดโลเลส เธอก็บอกว่าต้องให้ดิกสันเซ็นก่อน แต่ว่าดิกสันไม่ยอมเซ็นให้ครับ เพราะว่าจะให้วิกเตอร์กลับบ้าน ดิกสันก็ขู่ว่าถ้าไม่ยอมกลับบ้านภายในวันนี้จะจับพ่อบ้านภารโรงส่งตัวกลับไปอินเดียและจับเข้าคุก และก็จะไล่ครูซออกข้อหาพาคนนอกเข้าครัว จนวิกเตอร์บอกว่าผมจะกลับบ้านวันนี้ อย่าทำพวกเขา พอจะหนีกลับบ้านครูซกับภารโรงก็ไม่พอใจมาลุมด่าครับ ว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ แต่ว่าวิกเตอร์ก็เล่าความจริงไม่ได้ จนเจ้าหน้าที่ตมคนนึงต้องเล่าความจริงทั้งหมดให้ลุงภารโรงฟัง จนลุงสงสารวิกเตอร์ครับ และก็สร้างเรื่องด้วยการไปขวางเครื่องบินเอาไว้ครับทำให้เครื่องที่วิกเตอร์ต้องบินกลับบ้านได้ delay และตัวเองก็โดนจับกลับอินเดีย ดิกสันก็หัวร้อนใหญ่เลยครับงานนี้ พอทุกคนในสนามบินรู้ว่าวิกเตอร์กำลังจะเข้านิวยอร์ก ทุกคนในสนามบินก็มาร่วมให้กำลังใจ ให้ของขวัญกันใหญ่เลยครับ โคตรน่ารักฉากนี้ แต่ว่าดิกสันก็ใช้อำนาจมาสั่งให้เจ้าหน้าที่ขวางประตูเอาไว้ไม่ให้เข้านิวยอร์ก แม่งโคตรเลว แต่ว่าบักอ้วนครับ ทนไม่ได้ครับ อยากให้วิกเตอร์ทำตามความฝัน และนำเสื้อคลุมให้วิกเตอร์เข้านิวยอร์กไป ดิกสันหัวร้อนใหญ่เลยครับงานนี้ และวิกเตอร์ก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่เพื่อเดินทางมาที่บาร์แจ๊สและมาหานักดนตรีมือแซกโซโฟน ขอลายเซ็นสุดท้ายตามความฝันสุดท้ายของพ่อ หลังจากนั้นก็เรียกแท็กซี่เดินทางกลับบ้านด้วยความสุข และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังของเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราก็สนับสนุนเราได้ง่ายๆครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe เรา ติดจอคอหนัง ตามช่องทางต่างๆ วาร์ปอยู่ด้านล่างเลย จะได้รับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ๆก่อนใคร สำหรับวิดีโอนี้ติดจอคอหนัง สปอยหนังจนคุณต้องติดจอ ขอล่ำลาพี่ๆน้องๆเป็นเพื่อนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ